ต่อนะฮะสำหรับเรื่องราวของพี่แมทธิวดีนนั่นเองนะครับ
อ่า
มากันที่คุณพ่อสุดหล่อคนนี้มากนะหลังจากที่เห็นภาพนุ้งเดมี่ต้องเรียกว่านุ้งเดมี่จริงๆนุ้งแป๋วแหววของเรานะครับ
นุ้งเดมี่ น่ารัก
ใส่ชุดใส่มงไปร่วมงาน Miss Grand Thailand 2024 นะ ซึ่งแฟนๆก็เชียร์บอกว่าอยากจะเห็น
ต้องมาละเวทีเนี้ย
น้องเดมี่เนี่ยขึ้นไปเดินแบบสับอยู่บนเวที Miss Grand เหมือนกันที่คุณพ่อเป็นพิธีกร
โอ้ย แต่หน้าน้องสวยมากคือแบบว่าถูกต้องในทุกๆอย่างคิ้วตาจมูกปาก
จริง เป๊ะ
เป๊ะเวอร์นะคะ
เหมือนเทพปั้นอะไรแบบนี้เลยนะฮะคุณพ่อแมทก็บอกว่าน้องเดมี่เนี่ยชื่นชอบความสวยความงามอยู่แล้วนะครับ
ใช่
แต่ก็อยากจะรอให้เขาโตขึ้นกว่านี้ คือถ้าน้องตัดสินใจเนี่ยคุณพ่อ support เต็มที่แน่นอน
อืม
นะ ส่วนประเด็นที่พี่แมทธิวเคยออกมาปกป้องสิทธิ์ตัวเองหลังจากที่ตอนช่วงหนึ่งที่พี่แมทนั้นเขาก็โดนแบบ feel sexual harassment เหมือนกัน คือไม่เฉพาะผู้หญิงแล้วที่โดน
อืม จริง
แบบ ผู้ชายก็อาจจะโดนหนักหน่อยจากเหล่าแม่ๆอย่างเงี้ยหรอ
เหมือน คำพูดที่มันเกินเลยเกินขอบเขต
คอมเมนต์บางคอมเมนต์แบบนี้นะครับ
ที่มันเข้าเขาเรียกว่ากึ่งคุกคามทางเพศอะไรอย่างเงี้ยคือเราชมเราชื่นชอบได้แหละแต่ว่าบางทีเวลาจะคอมเมนต์อะไรก็ต้องนึกถึงใจคนอ่านแล้วก็นึกถึงเจ้าตัวเขาเหมือนกันเนาะ
ครับ ครับนะพี่แมทก็บอกว่าจริงๆก็ในยุคนี้ไม่ควรมีใครต้องโดนแล้วแหละนะไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตามทีนะครับ
อืม
คืออยากจะผลักดันเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องที่แบบคนหันมาใส่ใจกันด้วยอ่ะฟังเสียงพี่แมทกัน
เขาชอบอะไรที่มันสวยๆ งามๆนะเขาจะเป็นตรงข้ามกับดีแลนเขาชอบอะไรที่มันแบบวิงวิงไฟแบบว่ากระพริบกระพริบอะไรเวลาเห็นสาวๆหรือว่าเห็นคุณแม่เขาแต่งตัวแบบเยอะๆเขาจะแบบว่าเออชอบเออมันสวย ไม่น่าเชื่อว่าเข้าไปตอนรอบซ้อมนั่งดูผมอยู่ประมาณ 5 ชั่วโมง นั่งอยู่ ไม่ร้องปกติจะต้องงอแงแล้วอยากกลับบ้านอยากกลับบ้านแล้วแต่เขาแล้วแต่เขาอันนี้แล้วแต่เราไม่บังคับอยู่แล้วแหละแต่ถ้าเกิดเขาสนใจเราก็เต็มที่อยู่แล้วนะไม่ว่าจะสนใจในเรื่องอะไรเราก็สนับสนุนอยู่แล้วแหละไม่ใช่แค่กับผมอาจจะมีกับหลาย ๆ คนเลย และพอ message ออกไปแล้วด้วยสังคมอ่ะที่ปัจจุบันก็จะเน้นในเรื่องแบบนี้ที่ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอ่ะก็คือก็ไม่ควรจะโดน ทั้งคำพูดหรือว่าการกระทำที่มันออกแนว sexual harassment ผมซีเรียสนะเพราะว่าเราก็เป็นก็แล้วก็มีแฟนแล้วเป็นพ่อของลูกด้วยคือเราแค่คิดว่าในแง่ว่า เรารับได้เราโตแล้วเราตรงนี้ถึงจะ ไม่ดีไม่ชอบอะไรก็แล้ว แต่เราก็มีวิธีจัดการ แต่เด็กไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ตรงนั้น ถ้าเกิดเขาโดนไปเราก็มันก็ไม่ดีแน่นอน เพราะฉะนั้นก็ เน้นนะฮะ
สำคัญมากนี่คือเน้นย้ำว่าไม่ว่าจะเป็นเพศไหนแต่ก่อนเราอาจจะเห็นว่าผู้หญิงโดนเยอะแต่เอ็มว่ามันยุคนี้แล้วอะไม่ว่าจะแบบ
ครับ
LGBTQ หรือว่าเพศชายหรือว่ายังไงก็ไม่ควรจะเล่นมุกแบบนี้กับเขาแล้ว
ใช่ครับผม
คือมันสามารถฟ้องกันได้เลยนะคุณผู้ชมถ้ามันเกิดเลยขอบเขตแล้วถ้าดาราเขาไม่โอเคขึ้นมา
ฮะ
ซึ่งเราก็เห็นเคสตัวอย่างหลายๆเคสแล้วเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นยกกระเช้าบ้างอะไรบ้างนะคะ
ไหว้สวยบ้าง
ไหว้สวยบ้าง
สุดท้ายก็ต้องโอนอยู่ดีนะ ใช่ไหม